สวัสดีท่านผู้ที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ธรรมะ คือการ ยังจิตใจตนเอง ให้บริสุทธิ์ คนเราที่มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่มีปัญหาล้วนแล้วแต่มีความทุกข์ เพราะความประมาท เพราะกินแต่บุญเก่าไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญ ไม่มีความศรัทธา มีอยู่ แต่มีแค่เหมือนหิ่งห้อยเหมือนแสงหิ่งห้อย ฉะนั้นคนเราที่เกิดมาเนี่ยจะทำยังไงดีกับชีวิต ความเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยในสังคมทุกวันเนี้ย ดูเหมือนจะโหดร้าย สำหรับคนบางคน นะมีทั้งความทุกข์มีแต่ความชิงชัง มีแต่ความอยากมีแต่ความอิจฉาริษยา นะอยู่กับทุกข์ นะเพราะเราประมาท นะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้พวกเราหลงระเริงจนเกินไปมัวเมาจนเกินไป อยู่กับรูป รสกลิ่นเสียง โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ใดก็แล้วแต่ที่มีความใคร่มีความกำหนัดที่มีความอยาก เราไปให้ความสนใจกับสิ่งนั้นจนเกินไป ชีวิตมันเหมือนกับ เรือที่มันขาด หางเสือ ขาดคนบังคับ ฉะนั้น คนเราถ้ามีชีวิตอยู่อย่างคนที่ ไม่ทุกข์ ก็ต้องหมั่นบำเพ็ญหมั่นภาวนาเหมือนปฏิบัติ เหมือนกับเมื่อกี้นี้นะอาจารย์ก็มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับ พี่คนหนึ่ง แกบอกว่าแกมีความทุกข์มาก ทุกข์กับเมียทุกข์กับลูก ทุกข์กับเพื่อนทุกข์กับหน้าที่การงาน มีทุกข์มากมันเหมือนกับมันลุมเล้า นะเพราะแกก็เลยเครียดแกก็เลยหันไปกินเหล้า นะพอกินเหล้าแล้วแกก็บอกว่ามันก็หายได้เป็นพักๆพอมันกินแล้วมันเมาแล้วมันก็ควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้หนักหนักยิ่งกว่าเก่าอีก นะควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้ เมื่อคุมจิตใจตัวเองไม่ได้ก็ทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับลูก ทะเลาะกับคนข้างบ้าน ชีวิต มันเลยทุกข์มากตอนนี้เครียดเครียดมาก แกก็เลยมาขอคำปรึกษาแกก็บอกว่าแกไปหา ร่างทรงไปหาหมอดูมาไม่รู้กี่หมอดูแล้วแกก็บอกว่าหมดเงินไปไม่ใช่น้อย นะแกเลยบอกไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยแนะนำให้แกว่าชีวิตของเราทุกข์ของเราเนี่ยกรรมของเราที่เราทำไว้เนี่ย ก็มันเป็นของเราไง คนที่ทุกข์มากก็คิดมาก ก็พยายามจะหาวิธีหาประตูหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แต่พอที่สุด ถามว่าทำบุญไหมก็ทำอยู่ ทำทานไหมไม่ค่อยได้ทำสวดมนต์ไหว้พระไหมไม่ค่อยได้ทำปฏิบัติไหมไม่ค่อยได้ทำ เนี่ย แล้วพอที่สุดก็เลยแนะนำเขาว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วล่ะล้วนแล้วแต่เป็นกรรมเห็นไหม กรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นพวกพ้องกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมเป็นมรดกบ้านมีหลังใหญ่โตเบ้อเร่อเลยเนี่ยอยู่ใกล้ๆมูลนิธิเนี่ยเป็นบ้านทรงไทยด้วยสวยมากเลยแต่ทำไมชีวิตของเขาว้าวุ่น เห็นไหมวุ่นวาย นะสับสนซับซ้อน เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยนะ ถ้า เราไม่ประมาทไม่มัวเมาจนเกินไป นะชีวิตเราก็คงจะไม่ทุกข์เหมือนต้นไม้นะถ้าต้นไม้มีกิ่งมีก้านมีดอก มีใบมีผล เราก็ได้ดมด้วยได้กินด้วยสุขภาพใจก็ดีสุขภาพกายก็ดีแต่ถ้าต้นไม้มันไม่มีดอกไม่มีกิ่งไม่มีก้านไม่มีใบไม่มีผล แม้แต่นกแม้แต่หนูแม้แต่สัตว์ก็ไม่อยากจะไปอาศัยต้นไม้นั้นฉันใดชีวิตของคนเราเนี่ย นะชีวิตของคนเราเนี่ยอย่ากินบุญเก่ามันภาวนามันปฏิบัติมันรักษาศีลรักษาใจตัวเอง เรารู้ว่ามันมีทุกข์เรารู้ว่ามันมีทุกข์ทุกข์มันเกิดขึ้นที่ตา ที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กาย แต่ถ้าใจเรามันไม่ดีเป็นอกุศล คิดไม่ดีเราก็จะสร้างวิบากกรรมให้กับตัวเอง นะเพราะฉะนั้นวิธีแก้กรรมบางคนบอกว่าแก้กรรมถ้าแก้ถูกก็โชคดีไปแต่ถามว่าเมื่อถูกแล้วมันดีแล้วมันจะดีได้กี่วัน ถ้าเราแก้ใจตัวเองสิ มันทั้งดีด้วยทั้งถูกด้วย และชีวิตของคนเราล่ะที่มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ เราจะได้ไม่ต้องทุกข์กับมันมาก คนเรามีความทุกข์กับการปฏิบัติแต่ เราจะละทุกข์ได้กับบุคคลที่เขามีความทุกข์แต่เขาไม่ได้ปฏิบัติเขาจะอยู่กับทุกข์ตรงนั้นตลอดไปไม่จบไม่สิ้นหลายวันหลายเดือนหลายปี ชีวิตเขาก็อยู่กับกองทุกข์ทุกข์ที่ไหนทุกข์ที่กาย ทุกข์ที่ใจ คนเราเมื่อมีความทุกข์กายทุกข์ใจแล้วยากที่จะเอาจิตเอาวิญญาณเอาความรู้สึกตัวเองออกจากทุกข์นั้น นะทุกข์ก็คือที่เรายึดมันนั่นแหละ แม้ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับกองทุกข์อยู่กับกิเลสอยู่กับตัณหา อยู่กับรูปกับรสกับกลิ่นกับเสียงอยู่กับภรรยาอยู่กับสามีอยู่กับลูกอยู่กับหลาน นะอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้อย่างใจเราก็ทุกข์เราก็เครียดเพราะฉะนั้นวิธีแก้กรรมนะ หมั่นภาวนาหมั่นปฏิบัติ รักษาใจตัวเอง นะทำบ้านให้เป็นวัด ถ้าเราทำบ้านให้เป็นวัดได้บุญนี่มันเกิดขึ้นกับเรา24ชั่วโมง ถ้าเราคิดดีเราทำดีบุญมันก็เกิดขึ้นใจเราก็มีความสุข นะเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราเนี่ยเหลืออีกไม่นานแล้ว ไม่มากแล้วก็อย่าประมาทอย่ากินบุญเก่า อย่ารอให้ทุกข์มันเกิดแล้วค่อยแก้ อย่างที่คำโบราณว่า ถั่วจะสุกงาก็ไหม้เห็นไหมเพราะฉะนั้นพวกเราชะล่าใจเกินไปประมาทเกินไป นี่แหละเพราะฉะนั้น เราอย่ากินบุญเก่าถ้ารักตัวเองนะ รักตัวเอง เราเกลียดทุกข์อยากจะมีความสุขมาก เราก็ต้องหมั่นบำเพ็ญความดีสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เป็นรากฐานเอาไว้เป็นเสบียงบุญ เอาไว้เป็นรอยบุญ ให้ลูกหลานได้เดินตาม นะผู้มีศีลผู้มีธรรม ดังที่พระพุทธเจ้า นะวางรากฐานไว้ให้ 2,558 ปี วางรากฐานไว้ให้สำหรับคนที่มีบุญ คนที่มีศรัทธาคือความเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แล้วเราล่ะลองถามใจตัวเองนะ อย่าไปถามคนอื่นให้ถามใจตัวเองคิดดีๆ คิดดีๆถ้าเราคิดไม่ดีชีวิตของเรามันก็เสียชาติเกิด นะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดเป็น ทำเป็นพูดเป็น ชีวิตเราน่ะจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์เกิดมาไม่เสียชาติเกิด สร้างบุญสร้างกุศลไว้ นะเอาไว้ให้ลูกหลาน ลูกหลานจะได้ไม่หลงผิดไม่คิดผิดไม่ทำผิดแม้ว่าลูกหลานเราเคยคิดผิดทำผิด อำนาจของบุญอำนาจของศีล ก็จะสั่งสอนลูกหลานเราเอง จะดึงลูกหลานกลับมาอยู่เส้นทางบุญ ถ้าพ่อแม่ไม่มีบุญให้ลูกวันหนึ่งลูกหลานก็จะต้องจากเราไป เห็นไหม นั่นแหละเหมือนเราเคยจากพ่อจากแม่มาพ่อแม่เลี้ยงเรามาเมื่อถึงเวลาเราก็ต้องจากพ่อแม่เพราะอะไรเพราะพ่อแม่บางคนไม่มีบุญให้ลูก นะไม่มีบุญให้ลูกลูกหลานก็ไปตามทิศตามทางหลงทิศหลงทางหลงกิเลสและที่สุดลูกหลานเราก็ทุกข์ แล้วถามว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นน่ะถ้าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ได้เห็นลูกหลานทุกข์ถามว่าพ่อแม่ทุกข์ใจไหมพ่อแม่ก็ต้องทุกข์เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราเนี่ยเหลือน้อยนักอย่าประมาท รีบบำเพ็ญรีบภาวนารีบปฏิบัติรักษาศีลรักษาใจ แก้กรรมแก้ใจตัวเองได้ชีวิตก็ไม่ต้องทุกข์กับใคร นะอยู่กับโลกไม่ติดโลกอยู่กับกิเลสก็ไม่ติดกิเลสเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเรา มีน้อยนัก นะมีน้อยนัก คนทำความดีเหมือนเขาโคทนทำความชั่วทำสิ่งไม่ดีเหมือนกับขนโคคิดเอาเอง คนมีสติคนมีปัญญา ย่อมรู้ย่อมเห็นด้วยญาณญาณก็คือตัวปัญญาเพราะฉะนั้นไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเรา นะคนที่รักเรา ก็คือตัวเรานั่นแหละรักบุญรักศีลรักความดี ขอให้มีสติขอให้มีปัญญาขอให้มีความสุขความเจริญแม้มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ก็ขอให้มีความสุขมีทรัพย์มีสมบัติกินไม่หมดใช้ไม่หมดเมื่อปฏิบัติธรรม ขอให้บรรลุธรรมง่ายๆปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใด ขอให้สำเร็จด้วยบุญที่เราได้ตั้งใจไว้ทุกคนทุกท่านอายุวัณโณสุขังพลังสาธุ